เป้าอ่ะ
ร้อนแต่ว่า
เป้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลยครับแม่ยังยัง มาเป่าด้วยกัน เป่าด้วยกัน
แล้วนี่
สวัสดีครับเรียกเจลสม SOMCHAI ELE ครับวันนี้ก็ วันเกิดพี่ชายครับ จะพาไปซื้อ เค้กครับผม เค้กเหมือนเดิมกำลังกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จครับ ตอนนี้ก็กำลังออกจากหมู่บ้านสางนะครับ ก็จะไปซื้อเค้กให้พี่ชายวันเกิดพี่ชายนะครับ ไปกับน้องเหนือน้องเสกนะครับ วันนี้ก็ นั่นแหละครับวันเกิดพี่ชายครับ ทุกๆปีครับ ปีที่แล้วผมซื้อเค้กให้ ปีนี้ผมซื้อเค้กให้ครับ ไม่รู้จะซื้อไพ่อะไรครับ ช่วงนี้ผมจนนะเออ ช่วงนี้เอาเงินใช้เล่นหมดแล้วครับผมอือหือ ก็นั่นแหละครับ ส่วนมากก็ตอนนี้ก็จะไปเอาเงินอยู่ที่บ้านก่อนแล้วก็จะไปอาบน้ำ ครับผม ตอนนี้ก็ กำลังขี่รถผ่านไปจะไปซื้อน้ำโค้กก่อนนะ เพราะว่าผมร้อนมากเลยอยากกินน้ำโค้ก น้องเหนืออยู่ข้างหลังครับเสก็ขับรถอยู่ก็ ไปดูตอน ใกล้ไปอะไรครับ ไปแล้วครับ แล้วก็ มาถึงที่ ตลาดนัดแล้วนะครับผมซื้อที่ให้พี่ชายนะครับ ก็นะครับผมผมก็จะ ตรงไปตรงไป ขี่ไปเลย ไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้วันเกิดพี่ชายนะครับ พี่ชายสุดที่ซัก สุดที่รัก งานท่องก็เลยปิดพลังอยู่ อืม ตอนนี้เราก็จะไป เดี๋ยวซ้ายนะสิ ซ้ายหน้าจ้า อาชีนี่ก็มีนี่วะจะไม่จอยยากวะ ไม่เป็นไรครับซื้อตรงนั้นก็ได้นะ เฮ้ยโคราชเงียบ อ๋อนี่ก็ มีนะ
เม็ดโคลา
บ้านน้องบัวกับมีเดี๋ยวพาไปซื้อ
บ่มี
มันมีอยู่
มันบ่มีแบบที่ว่าต้องการแบบนั้น
โอ้ยเนาะ
บ่เคยไปหาแบบนี้
เอาใจยากดี เอาใจยากดี ไอ้เมื่อยเนี้ยมันนี่สวัสดีพ่อ เดี๋ยวเอามารับไอ้พ่อมาใหม่ วันนี้ก็ได้นะครับเค้ก เห็นมาละ เงินจ้าอะไร นี่ครับเค้กประมาณนี้
ไอ้บอกกินเค้กสัน
เค้กอย่างไอ้เป็นสีวันนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ก็เขียนว่า เอช พี ดี พี่ชายนะ ต่อไปก็จะไป ทิ้งเที่ยงครับจะไปหาพี่ชายนะ อันนี้ก็ อะไรวิดีโอส่งอะไรมาวะ ไปครับมันติดไฟแดงอยู่เดี๋ยวเจอกัน มันเป่าเทียนต่ออะไรนะครับ อาจจะมีต่อนิดนึง ได้สักหกนาทีก่อนนะครับแล้วก็สามนาทีถ่ายบ้านช้างนะครับ ไปครับ เอ่อตอนนี้แล้วก็ได้มาถึง มือบ้านช้างแล้วนะครับผมให้ขี่พอ นี่ไงพ่อมันนี่ เอาไฟเตรียมไฟไฟแช็กจะ มันจะมาติดเนี่ย
อันนั้นมันหาย
เนี่ยมันหาย ไรเอียงวิไฟแช็กเม เนี่ย เฮ้ยเฮ็ดอีหยังไงไปหาไฟแช็กมาดิ
โอ้ยไม่เห็น
โอ้เหนื่อยหมีไอ้ลิ้นหรือเนี่ยไฟแช็กไอหมี ไอจะเอาไปแช็กได้ อาจจะเป็นพ้นใหม่ให้ไฟไม่ลุกมั้ง ไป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 ครับ
อ่ะ ไอ้กินใส่เลย
ไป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 
อ่ะ
ไอ อยากฟันเหลือง ตอนนี้มันก็เหลืองเลยอ่ะ เดี๋ยวเหลืองตึมเลย มาไปถึงโมงเช้าแล้วไป มาพี่คิดไว้พอเด้อ โอเคป่ะ โอเคละเออโอเคโอเค แท่ง
อาฮิเมเนฮุโย
โอ้ยมาแล้ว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 
อาฮิเม เนฮุโย
ถึงแล้วอ้าว
อาฮิเม เน
ขอขายยาหมดแล้วนี่หว่า
อาฮิเม เนอาฮิเม
ใช่ไหม
อาฮิเม
จริงว่ะแม่งเอ
เนฮุโย้
ย
อาฮิเม
พวกไก่เอ้ยนี่นี่
เนฮุ โย
คนหลายแล้วว่ะ เฮ้ยคนเยอะมากเลยครับเจียวหมดแล้ว
อาฮิเม เนฮุโย
ยังไงเรายังไง
โอ้ยหนอ
เราจะเดินออกไปเซอร์ไพรส์เลยไหม
นี่ไปหน่อย
เราต้องต้องหาพี่เสือนะครับพี่เสือ รถติดอีกเหี้ย ต้องหาพี่เสือนะครับ ไปครับลงเมืองครับ เดี๋ยวน้องเหนือถือนะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
โอ้หลาปัญหาบอกพ่อเนี่ยอ๋อมันมันมาเซอร์ไพรส์ไหมอ๋อ
อืม เข้าห้องน้ำ
อ่ะจุด ไปไปไปจุดเนาะอ๋ออ๋อพี่เนาะ อ่ะพี่พี่เพิ่ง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 ยางไปอะพี่ก่อน เอายางไปเอาถือไปเอา เอาไปให้พ่อเด้อ เร็ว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 ไอ้เหี้ย อย่าเฮียเด้อ อย่าเฮีย อย่าเฮีย
จุดตั้งไหนดีล่ะนี่
ไอ้เฮียเอาไปที่ไหนเอา จุดจุดก่อน
สามชาสามชาดิ
ถามชายยังไม่รู้มันจะดับกันไฟ
อ๋อเอือกเอือกคอย
ไป
โอ้ย เออมา
ไปที่ไปพ่อ
ถือไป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 
ที่ไปพ่อไป
มันโอ้ไฟดับเดี๋ยวมาขอไปจุดทีเดียว
พกไปวะ ไปที่ไป ที่ไปพ่อเด้อ ที่ไปพ่อเด้อ
ขอลมก่อนขอลมก่อน
ที่ไปพ่อเด้อ พี่ เขาลงพี่ยังไปหาพ่อเลย พ่อไหลใส่ เออไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาพ่อ ไปหาพ่อไปหาพ่อ พี่ เอา
ไอ้หัวอะไรหัว
ยังพอเดี๋ยวเป่าอยู่
เอ้ฮูฮู
จุดไปก่อนเออโอ้
อาฮิเวเฮอาฮิเวเฮ อาฮิเวเฮฮูฮู
อ่ะให้เปิดไทยแล้ว
เออ
เพราะมีผมถึงมีคุณเข้าใจไหม
โอ้ย
ถ้าถ้าไม่มีผมก็ไม่มีคุณ
อยากกินกิน โอ้
อาเฮอาเฮฮูฮู
ว่าติดจะเกียร์เดี๋ยวไป
ออกจาก ฮู ออกจากฮู
ไปล้างสุดเป่าเลย
อ่า เอาไปซื้อให้พ่อเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย เอช ดี บี
เอช บี ดี พี่ชาย
เอาพูดไง พูดว่าไง พูดว่าไงบ้าง วันเกิด
เอา
พูดว่าไง
อ๋อไหนอ่ะ
เอามีอะไรอวยพรนะ
ดันแบบโอ้ยเหี้ยจังหวะนี้
เอาไม่ต้องนี่อวยอวยพรก่อน
เอาไปพ่อพ่อไปพ่อ
อวยพรให้พ่อก่อนเอา อวยพร อวยพรหวะ
ขอให้ช่อง เป็นไทยแลนด์
ไปพ่อพออยู่วะนี่
สองล้านซับ
เฮีย
ขอให้
แล้วอะไรอีก
พ่อเรียนหนังสือเก่ง
ลูกเอ้ยเป็นเวลาเรียนแล้วเอาไหมเอาดีเอาดีเอาดี เอาพ่ออะไรบ้างเนาะ
ไม่ ขอให้ อ้าวมีแล้ว
ไม่มีอะไร
มีแล้ว
เอาดีเอาอีกคำหนึ่ง
คำหนึ่งอ่ะ
มีแล้ว
หักหักพอปะ หักพอปะ เอาให้สิเป้าไหมไฟกับบ่มี
จุดละ
ไฟไม่มี
มี
เอ้า
ไฟแรงจัดอ่ะ
ไฟแรง ไฟแรงดีลูก
เอาเลย
หนึ่งสอง
เอา เอาไปเอาเอาไปพอทิ้งไปลงไป
ไปไหม เออ
ไปหาพอทิ้ง
เดี๋ยวเป่าไปไหม
นั่นนั่นนั่น
เอาไปหาไปหาพอทิ้งไปหาพอทิ้ง
ไม่ดีเลยอ่ะ
ไปหาพอทิ้งไปลูก นี่พอทิ้งยังมีนี่ไหมนี่ไหมไหมไหม
แถมบอก บอกห้ามมี
เออไปหาพอทิ้งหน่อยไหม
กะอีนี่มาหา
เฮ้ย
no
เอาจุดไฟรอพอเลย
อ่าเค้กเค้กโอ้ได้เค้กด้วยนี่นะคะเค้ก ใช่มาเลยมาเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้เวลาที่แน่นอนเนาะ โอ้มารอรับเด้อนะคะใครอยู่แถวๆนี้อาศัยเรียนที่โรงเรียนลูกสาว
เป่าไหม
แต่ลูกสาวก็เพิ่งจบมหกปีนี้
เป่าไหม เป่าอยู่ที่
อยู่มห้าใช่ไหม
เป่าพออันนี้ไหม
อยู่มห้าหรืออยู่มหก
เออ
มห้าครับ
ขึ้นมห้า
โอ้มอยู่มห้าแล้วครับ
อยู่มห้าอยู่มห้า
เป่าอ่ะ
แต่ว่า
เป่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะ
เดี๋ยวเลยครับแม่ยังยังนะครับยัง
มาเป่าด้วยกัน
แป๊บหนึ่งนะครับ
เป่าด้วยกัน
แล้วนี่
ไม่เสือ นั่นไง ไอ้นี่มันชอบเล่นนะเอามาเอามาดิเอามาดิเอามา
เละหมดเลยอดกิน
เอามาหอบมา
อดกินเลย เอาละเอาละแกล้งกันแล้วแกล้งกันละ แกล้งกันละจ้ามารอมารอมารอเด้อ
เอามาดี
ว่าปะปอไม่รู้เวลาที่แน่นอน
อย่านะเดี๋ยวมาอ่านนะ อย่า ออกไปออกไปออกมาเลยวะสิ
รู้ไหมวะ
เอาเว้ย
แล้วใช่แล้วคุณแม่เนี่ย ไม่ออน
เอาแล้ว
พ่อแกล้งลูก
เออ
ลำบากเครื่องซักผ้าอีกแล้ว ค่ะคุณ
จะเก่งเอาเลยบ่ได้เก่งวะ อืมอืมหมอข้อล่างวะ
ฮะ
หมอข้อเนี่ย อืม
โอ้ยเสีย
คลิปนี้ฝากติดตามครับเดี๋ยวล้าง คอให้น้องก่อน เค้กจนตัวเลยสวัสดีครับ